สวัสดีครับ จบไปแล้วกับอีกหนึ่งเกมของชาวเวียดนามในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 โซนเอเชียที่พบกับออสเตรเลีย ผลการแข่งขันทีมชาติเวียดนามแพ้ออสเตรเลียเจ้าบ้านไป 4-0 เราลองมาฟังความคิดเห็นชาวเวียดนามว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ กองหลังไม่แน่วแน่และเล่นเหมือนมือสมัครเล่น ทีมเราต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้ปรากฏตัวมากขึ้นในรอบคัดเลือกที่ 3 ของฟุตบอลโลก เพราะแค่เล่นกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าเราอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นที่เราจะพัฒนาได้ นี่คือวิสัยทัศน์ของ VFF ดูการแข่งขันจบแล้วแสดงความคิดเห็นดังนี้ การโจมตีของเวียดนามนั้นตรงไปตรงมาและแนวรับเปิดกว้างฟุตบอลสับสน การจับบอลขาดไปมาก และทำให้เสียสมาธิ ทีมออสเตรเลียเล่นได้อย่างเรียบง่ายและมีประสิทธิภาพมาก ครองบอลได้แม่นยำเสมอ ใจเย็นและฉลาด คาดการณ์ว่าการเตะแบบนี้จะยังแพ้แมตช์ที่เหลืออยู่ต่อไป ทำไมไม่ยอมรับ แค่ชอบแก้ตัว ไปทะเลใหญ่ แล้วจะรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ต้องเรียนรู้และสู้ต่อไป อย่าท้อถอย นักสู้โกสตาร์ มาลองแพ้กันใหม่ ซึ่งก็มีความคิดเห็นต่อไปที่มาตำหนิคอมเมนต์ด้านบนว่า ไม่ชอบทีมชาติเวียดนามไม่ต้องดู คุณไม่ควรเป็นคนเวียดนาม ถ้าคุณเกลียดทีมเวียดนามแสดงว่าคุณเกลียดเวียดนาม วันนี้ถึงเวียดนามจะแพ้แต่ก็น่าจับตามองมาก ปัจจัยที่ปาร์คนำมามีศักยภาพสูง หวังว่านัดต่อไปกับจีนเราจะมีผลงานที่ดี อันฟังแทงยังเล่นได้ไม่ดี ปาร์คน่าจะหาคนมาแทน สำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้เล่นกลุ่มนี้มีความแตกต่างกันในแง่ของระดับ แต่สำหรับเอเชียและระดับโลกก็ยังห่างไกลจากความสามารถในการเล่นให้ทัดเทียมกับพวกเขา เห็นปาร์คพัฒนาทีมฟุตบอลแล้วดีขึ้นมาก โดยทั่วไปแล้วเราไม่ได้อยู่ในระดับกับออสเตรเลีย VN ถูกจำกัดอย่างเป็นทางการ หวังว่าแมตช์ที่เหลือจะได้รับ3แต้มกำลังใจแต่ละนัด ความพ่ายแพ้ที่อ่อนแอ การต่อสู้ที่ลืมไม่ลง รู้ว่าแพ้ แต่ช่องว่างระหว่างชั้นมันไกลเกินไป เวียดนามจำเป็นต้องทบทวนและปรับปรุงวิธีการทำฟุตบอล พวกคุณทำดีมาก ไม่เป็นไร ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณและสนับสนุนทีมเสมอ สนับสนุนและรักทีม VN เสมอ ทีมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงและคุณสมบัติมากนัก จิตวิญญาณและรูปแบบการเล่นยังไม่ดีขึ้น หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงในจิตวิญญาณของการแข่งขัน และบุคลากรของทีม ทีมที่ยอดเยี่ยมจะไม่สามารถเอาชนะได้ เงาแห่งอดีต ไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้ เรามีเกมที่ดี รักทีมและปาร์คตลอดไป จบไปแล้วนะครับ กับชาวเวียดนามที่มีความคิดเห็นต่อกับแมตช์การแข่งขันที่ทีมชาติเวียดนามแพ้ออสเตรเลียไป 4-0 นะครับ